ก็สวัสดีครับมาโลนะครับก็วันนี้จะแจก มอด boot fps อีกแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ว่า โคตรลื่นอะลื่นแบบลื่นจัดอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูวิธีการโหลดเลยครับ ก็อันดับแรกนะครับคลิกใต้ลิงก์ผมมาก็จะได้ไฟล์นี้มาครับแล้วก็กดคลิกขวาเข้าไปครับแล้วก็กดดาวน์โหลดครับ พอเรากดดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะได้ไฟล์นี้มาครับกดเข้าไปครับ แล้วก็กดเข้าไปอีกทีครับแล้วก็จะมีไฟล์คิดเส้นครับ แล้วก็หลังจากนั้นให้เรากดครับคลิกขวาเข้าไปที่ FiveM นะแล้วกด Open File นะครับ แล้วกดนี่ครับ FiveM Application Data นะครับ แล้วก็ลบตัวเก่าของเราออกเลยนะ ลบแป๊บ แล้วก็เอาตัวที่ผมให้โหลดลงไปครับปั๊บ รอสักครู่ครับ อ่า อ่านี่นะครับก็ลงแค่นี้ครับก็เป็นอันเสร็จนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับไปครับ เอาละครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับก็ เอฟ พี เอส ในเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ภาพในเกมก็ประมาณนี้เลยครับ รู้สึกตัวนี้จะลบน้ำด้วยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูน้ำหน่อย น่าจะลบน้ำด้วยนะครับ ก็สำหรับคนคอมกากครับอยากเล่นเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ แนะนำครับตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้ผมปิดเอ้ยผมเปิด VSync อยู่นะเดี๋ยวผมลองปิดให้ดูนะครับว่า เอฟ พี เอส มันจะวิ่งเท่าไหร่ครับ ผมลองปิดให้ดูครับ นี่ครับ เอฟ พี เอส วิ่งประมาณนี้เลยนะ ก็ผมอัดผมอัดคลิปด้วยแหละครับก็ มันก็เลยแบบ ยังไงอะ เอฟ พี เอส แบบไม่ได้พุ่งมากนะครับ ถ้าแบบตอนผมไม่ได้อัดคลิปอะโอ้โหร้อยแบบร้อยร้อยฝ่าร้อยร้อยยี่ร้อยสามสิบอะ แต่ว่าผมปิดไว้ดีกว่าครับเพราะว่าผมชอบ ผมชอบเปิด VSync มากกว่าขออนุญาต ก็แนะนำครับตัวนี้สำหรับแบบว่ายังไงอะ คนคอมกากแล้วสเปคกลางๆนะครับแนะนำเลยครับตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คลิปนี้มีประมาณนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับก็เดี๋ยวผมมีอะไรมาแจกอีกเดี๋ยวผมก็จะมาแจกนะครับเจอกันครับ